สบายดีสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิว เอส เอ็กซ์ หกร้อย นะครับ ก็เพิ่งมาสดๆร้อนๆนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็น อ่ายังว่างนะครับ ก็จะมารีวิวนะครับ อ่าขออนุญาตว่าอีสานซะ อ่าเนาะ ก็จังซี่แหละเนาะ โอ้ยสภาพงามหลายพี่น้อง งามหลายเด้ออาจารย์ท่านใดต้องการเอาไป หารับงานหรือว่า เอาไปออกงาน เหมาะสมเลยเนาะตัวนี้ เพราะว่ามีจังหวะมีเสียงแซมที่ว่า อ่าใส่ให้นะครับ เอาไปเล่นออกงานได้เลยนะครับ ปีสองพันยี่สิบห้าเฮานี่ ยาวๆจั่วๆเลยช่วงนี้นะครับ นะครับสิมา test นะครับ มา test อ่าคร่าวๆเบื้องต้นนะครับ อ่าการกดการอหย่างต่างๆเนาะเครื่องนี้นะครับสมบูรณ์อย่างไรนะครับอ่าแรกๆนะครับ เครื่องนี้ก็เป็นมือสองนะครับ ประมาณอ่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์พู้นแหละเนาะความใหม่ความเอี่ยมความงามนะนะครับ ปรับโฟกัสก่อน เนาะนะครับ อ่านี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเอาไว้สำหรับ เสียงเอฟเฟกต์ต่างๆ เอามาใส่นี่ได้นะครับ นะครับ แล้วก็ปุ่มต่างๆนะครับ ได้ปกตินะครับ นะครับ นี่นี่ แล้วก็ นี้นะครับ แสงมันจ้าเนาะ แสงมันจ้าเกินไป อันนี้ก็เป็นปุ่มที่ว่าเอาเสียงที่ว่าเฮา สีโซโล่สีอันนั้นในเพลงนะครับ เอามาใส่นี่นะครับ แล้วก็สามารถเซฟจังหวะใส่นี้ได้นะครับ จังหวะไหนที่ว่า ท่านที่ซื้อไปนะครับอชอบชอบจังหวะไหนก็มาเซฟใส่นะครับ สมมุติว่า โซโล่ begin รำวง begin สามช่าลำเพลิน อย่างตะลุง หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เอามาเซฟใส่ได้นะครับ กดตรงนี้ แรกๆก็ไปกด กดจังหวะก่อนนะครับ แล้วก็เอามา กดอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดเซฟไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ วิธีการเซฟมัน แล้วก็ อันนี้ปุ่ม start นะครับ ปุ่มนี้ก็คือเอาไว้ช่วยเล่นนะครับ เวลาแบบ เราไม่อยากกดนะครับ เพื่อที่มันจะมันเร็วนะครับ นะครับ กดคอร์ดแล้วมันก็จะไปเลยครับ อ่าสะดวกนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น เอส เอ็กซ์ นะครับ แต่ว่า มันมันเบาครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ แสงก็จะสีก็จะ ดูมีมิติมากขึ้นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้เบิ่ง ขายถึกๆบ่ขายแพงเนาะ ขายราคาแบบ ฮักแพงนี่แหละเนาะ ก็ ลูกค้าอยู่ได้เฮาอยู่ได้นะครับ <coughs> ก็สิบ่เว้าหยังหลายเนาะ อ่านี่ครับก็สิเฮ็ดให้เบิ่งนั่นแหละเนาะ นี่ครับ กดอันนี้ก็คืออันเอาไว้ control นะครับสองปุ่มนี้นะครับ มันจะมีอยู่สามอย่างนะครับก็ท่านที่ถนัดใช้แบบใดก็ไปเลือกใช้เอานะครับอันนี้ tap tempo ครับ นะครับ pop rock นะครับ ดูที่หน้าจอนะครับอ่ามันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ กดไปกดไปนะครับ tempo นะครับ ขึ้นลง อันนี้ก็คืออันอย่าง กดคอร์ดนะครับอ่า drop คอร์ดอย่างต่างๆนะครับ record นะครับ อ่าบันทึก record บันทึกนะครับ อ่า start ประมาณนี้นะครับ หนึ่งสองนะครับ อันนี้ก็เอาไว้ใส่อ่า ถ้าหากว่าเราจะเล่นทัดไปอันนั้นอันนี้นะครับ เปิดเพลงเปิดหยังเนาะแล้วแต่ ท่านที่ต้องการเอาไปใช้งานแบบใดก็ จัดไปนะครับ ก็สิบ่มีหยังหลายนะครับ มันก็ได้เบิดทุกอย่างนะครับก็เฮ็ดให้เบิ่งซื่อเนาะ เพื่อที่ว่าท่านที่ซื้อไปจะได้สบายใจนะครับเอออันนั้นกดได้บ่อันนี้กดบ่ได้บ่นะ นะครับ รับประกันนะครับหลังการขายนะครับ การรับประกันนี่ก็คือก็อิงตามราคาที่ซื้อกันนะครับ คันซื้อถูกการรับประกันก็ต่ำสุดก็หนึ่งเดือนนะครับ ซื้อให้ราคาสูงแน่ก็ ก็สิ รับประกันให้หลายหั้นแหล้วเนาะสูงสุดก็หกเดือนนะครับ มือสองนะครับบ่กล้ารับฮอดปีดอก <laughs> นะครับ อ่าราคาก็ราคามือสองนะครับ อ่านะครับตามสภาพเนาะครับ ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเรื่องการใช้งานเด้อสภาพก็เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับก็รีวิวให้อ่าท่านอาจารย์หลายๆคนนะครับ ที่ สนใจได้เบิ่งได้อันนั้นนำกันนะครับ นะครับเปิดเสียงก่อน นะครับ เดี๋ยวจะ test ริมให้เบิ่งก่อนนะ เดี๋ยวจะ test อ่าสองปุ่มนี้ให้เบิ่งนะครับ นะครับ ได้ยินบ่ นะครับ อันนี้มันก็ ขึ้นกับปุ่มอันนี้นะครับ อ่าเมื่อกี้นี่เปิดอันนี้ไว้นะครับ เปิดอ่าพวกเอฟเฟกต์ต่างๆไว้เมื่อกี้ นะครับ อ่ากสิบ่มีหยังหลายนะครับกสิมีแต่ส่ำนั้นนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งสภาพก่อนเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งสภาพก่อนโอ้ย นะครับ สภาพภายนอกเด้อนะครับ ลูกค้านะครับอยู่ไทยอยู่ลาวขายให้ได้เบิดนะครับ ถ้าว่าสนใจนะครับ ส่งไทยส่งลาวปกติครับ นะครับผมก็ขายอยู่ลาวนี่แหละเนาะ แต่ว่าก็อิงตามความสะดวกนะครับของลูกค้านะครับ แต่ว่าผมบ่มีเก็บปลายทางเลยเนาะใครมีเก็บปลายทางขายได้เป็นร้อยเครื่องเลยนะครับ มันมันมันนานได้เงินนะครับ ก็เลยยกเลิกไปก่อนนะครับ การเก็บปลายทางนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้บ่แม่นตำหนิบ่แม่นหยังเด้อเช็ดก็ออกนะครับ มันหยังจักอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมสิเช็ดออก นะครับ อ่าบ่มีแป้วบ่มีอ่ารอยแบบตำหนิแบบ ไปชนไปอันนั้นอันนี้มาบ่มีนะครับ เดี๋ยวเช็ดทำความสะอาดก็เอี่ยมงามนะครับ เนาะ เนาะโอเคเนาะผ่านบ่ นะครับ ผ่านไหมครับ นี่นะครับ นี่ นะครับผ่านไหมครับผ่านไหมครับ ผ่านบ่ลูกค้าเอ้ย นี่ งามเลย เนาะ ตีละตีประเมินเอ่อประเมินสภาพไว้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ พู้นใด นะครับ ก็เหมาะสมบ่ท่านว่า นะครับ นะครับนี่นะครับ นี่เบิ่งแสงสีเสียงมัน เด้อครับ สบายสบาย ตามสไตล์ พ่อค้านะครับ ก็บ่ได้เทสจังหวะหยังให้เทื่อเด้อเพราะว่าอ่าก็ยังบ่ทันได้ลงจังหวะนะครับเดี๋ยวจะ ลงเสียงแซมแล้วก็ลงจังหวะแล้วก็สิเทสอ่าเฮ็ดคลิปต่างหากนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิเอาให้เบิ่งนะครับการกดนะครับการกดนะครับแต่ละอันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว อย่างอันนี้นะ อ่าการกดนะครับนี่ยกตัวอย่างครับอันนี้ การกดเด้อ นี่นี่นี่ การกดต่างๆนะครับ นี่เบิ่งเบิ่งหน้าจอเด้อ นี่นะครับ นี่ กดตัวเทิงมานี่ กดตัวด้านบนนะครับ อ่าตัวนี้มันไม่มีครับมันก็เป็นเป็นบางจังหวะเป็นบางอันนั้นไปนะครับ ไม่ซีเรียสนะครับ สมมติเลือกจังหวะนี้ดู มัน มันขึ้นมามีแค่นี้นะครับ อันนี้ก็ ไม่เป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวก็ดู กดปุ่มแท็บนะครับเดี๋ยวจะกดปุ่มแท็บให้ดูนะครับปึ๊บนะครับดูหน้าจอครับ แท็บนะครับแท็บก็คือ เลื่อนด้านข้างด้านอันนั้นนะครับ ซ้าย ลง เบื้องหน้าจอนะครับ ลงลงขึ้นขึ้น ขวาขวาซ้ายซ้ายนะครับ Enter นะครับ Enter จึ๊กนะครับนี่ นะครับ จังสี่เลยเนาะครับ เดโมครับเปิดเพลงจากบาท นี่ อ่า นะครับ ฝากไว้กันแล้วกันเด้อ ราคา สองหมื่น นะครับ สองหมื่น ไปนะครับ สองหมื่น ปลายน้อยหนึ่งนะครับ อุปกรณ์ของแถม มีครบนะครับ ขาตั้ง อ่า แล้วก็มีอันสแตนโน้ตนะครับ กระเป๋านะครับ